มันมี2เหตุผลก่อนที่คุณจะไปรู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรผมอยากให้คุณวิเคราะห์2เหตุผลนี้ก่อนข้อแรกครับมันบอกไม่ได้เพราะอะไรเพราะถ้าบอกไปเขากลายเป็นคนเลวเขากลายเป็นคนผิดเห็นแก่ตัวถ้าบอกไปแล้วเราอาจต้องจบกัน แต่นี่หมายความว่า เบื่อนะไม่ได้โกรธเจออะไรบางอย่างที่ซ้ำไปซ้ำมาถ้าผู้ชายพูดไปแล้วกลายเป็นฉันผิด เพราะผู้ชายไม่อยากผิด แล้วข้อ2มันเป็นไปได้ว่า เขาไม่รู้จะบอกคุณยังไง มันคิดเป็นคำพูดไม่ได้เรื่องของความเบื่อบางอย่างนะครับ นั่นคือ ถ้าเขาอยู่กับคุณมานานพอแล้วอะ ตรงนี้คีย์แล้ว และเขาไม่รู้สึกว่า ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้น ระหว่างคุณกับเขา เขาเองจะรู้สึกว่า มันน่าเบื่อ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ดี เหมือนเดิมก็ตามถ้าเจอผู้หญิงที่เรียกว่า perfect ผู้ชายคนนี้ก็เบื่อแต่เขาไม่รู้จะพูดยังไงเอ้ยคุณก็ดีอ่ะพ่อตาแม่ยายคุณก็โอเคกับเขาอ่ะคุณก็ดูแลเขาดีอ่ะเฮ้ยฉันจะพูดอะไร อย่างหนึ่งที่สำคัญคุณรู้ไหมมนุษย์เราอ่ะความสุข มันไม่พอจริงหรือไม่ครับสิ่งที่เราเคยสุขเมื่อ10 ปีที่แล้วนั้น ไม่ได้แปลว่าคุณจะสุขได้ในวันนี้เหมือนแต่ก่อนครับความสุขในสมัยก่อนของเรา มันไม่เหมือนกับสมัยนี้มันเทียบไม่ได้เลยและสิ่งที่ยากที่สุดคือการ control ควบคุมว่า ความสุขต้องเหมือนเดิม ทุกศาสตร์ คนที่เก่งระดับโลกต่างโฟกัสที่ความสุข แต่ความสุขของมนุษย์ไม่เคยอยู่กับที่เลย นี่คือเรื่องจริง แม้กระทั่งได้สิ่งที่ดีๆจากคุณมาทุกอย่างแต่เขาไม่รู้สึกเลยว่า ชีวิตมันมีอะไรดีขึ้นไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ในทางที่มันโอเคกับตัวเขา ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับคุณชอบทานข้าวกะเพรามากคุณมีความสุขกับข้าวกะเพราผมถามนิดนึงผมให้คุณกินทุกวันวันละ3 มื้อ คุณกินได้ถึง10 วันไหมแต่ร้านนี้โอเค ร้านนี้สะอาดร้านนี้โอเค ร้านนี้เป็นร้านที่คุณใฝ่ฝันร้านนี้ร้านที่ดีมากมาเสิร์ฟคุณทุกวันทำเหมือนเดิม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 ใครบ้างครับหยุดกินไม่กินอีกแล้วหัวใจมาตอนนี้ครับตรงๆกับผมเลยอย่าโกหกตรงๆกับผมเลย ใครบ้างที่จะหยุดกินในสิ่งซึ่งคุณทวินหาโดยตลอดและคุณได้กินมันทุกวันทุกวันก็เอาแค่10 วันอ่ะ3 มื้อ เอากินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะกินไปเลยค่ะฉันให้คุณค่ะต่อให้คุณดีแสนดีดุจนางฟ้าแค่ไหน ผู้ชายก็ไม่โอเคครับ แล้วเขาจะพูดยังไงอ่ะในเมื่อคุณทำทุกอย่างเป็นคุณภาพที่ดีมากอ่ะเหมือนเดิมอ่ะ พูดไม่ได้ไง พูดไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงและบางอย่างที่อยู่ในใจเขาลึกๆอ่ะมันคือความเบื่อที่มันแทรกซึมไปได้กับทุกคู่